กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้บูมจักรเพชรนะครับพาทุกท่านเข้ามาชมกับรายการนะครับพาเที่ยววัดกับบูมจักรเพชรนะครับวันนี้นะครับก็พากันมาที่วัดแหลมสอนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นวัดดังบนเกาะสมุยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปไหว้หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอและหลวงพ่อพริ้งวัดแจ้งเกาะสมุยนะครับเบื้องหลังเราเป็นทะเลครับเราเรามองออกไปข้างนอกเป็นทะเลวัดหลวงพ่อแดงเนี่ยเป็นวัดที่ติดกับทะเลนะครับซึ่งบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายแล้วบรรยากาศเนี่ยเป็นแบบเหมือนชาวบ้านวิถีชาวบ้านจริงๆนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูเจดีย์ด้วยนะครับดูประวัติกันนะว่าหลวงพ่อแดงท่านเก่งอะไรนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าอาวาสกันครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิหารที่หลวงพ่อแดงวัดแหลมสอเป็นรูปเหมือนรูปปั้นนะครับนั่งอยู่บนเรือก็เป็นเหมือนเรือตังเกนะครับเป็นเรือตังเกทางใต้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการแก้บนเอาไว้นะครับมีการแก้บนเอาไว้ด้วยเป็นเรือที่เป็นเอามาแก้บนนะครับหลายๆชนิดหลายๆแบบที่สามารถบนขอได้แล้วนำมาแก้บนนะครับนี่ชาวบ้านนำมาแก้บนเนาะด้านหลังของเรานะครับตรงนี้จะเป็นเจดีย์นะครับพระธาตุเจดีย์วัดแหลมสอตรงนี้ติดกับริมทะเลนะครับมีพระธาตุอยู่ด้านในนะครับมีพระธาตุอยู่ด้านในให้เรากราบสักการะบูชาขอพรได้ที่นี่วัดแหลมสอเนี่ยเกจิดังก็คือหลวงพ่อแดงนะครับเดี๋ยวเราไปคุยว่าหลวงพ่อแดงท่านเป็นใครนะครับมาจากไหน นะครับ
ท่านเกิดที่หมู่สองตำบลมะเร็ดอยู่ที่
อ๋อท่านเกิดที่หมู่สองตำบลมะลิด
บิดา
ครับ
ชื่อแก้ว
บิดาชื่อแก้ว
มารดาชื่ออ่อนห้าคนพี่น้องบิดามารดาเดียวกันเมื่ออายุได้ยี่สิบเอ็ดปีท่านก็ได้บวชพัทธสีมาวัดสำเร็จบวชได้สามพรรษาท่านก็เป็นโรคคัน
ชื่ออ่อน ครับ ตอนนั้นต้องสึกไปก่อน
สึกไปก่อนเพื่อรักษาโรคเมื่อก่อนหมอไม่มีนะสึกแล้วอยู่มาอายุได้ยี่สิบเจ็ดก็บวชครั้งที่สอง
อ๋อบวชครั้งที่สองตอนอายุยี่สิบเจ็ด
ใช่ยี่สิบเจ็ดอยู่กับอาจารย์ที่วัดสำเร็จ
ครับอือฮึ อ๋ออาจารย์ท่านอยู่ที่วัดสำริด
จะหนึ่งพรรษา เรียน
วิชา
กรรมวิชากรรมฐานจาก อาจารย์เพชรติด
เกาะพะงัน
เกาะพะงัน
อ๋อท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันด้วย
ก็ ใช่ เรียนอยู่หนึ่งพรรษา
ครับ
แล้วกลับมาอยู่ที่เขาเล่
แสดงว่าเหรียญรุ่นแรกของท่านนี่ก็สร้างในปีหนึ่งกว่า
หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง
เหรียญรุ่นแรกท่านสร้างในปีหนึ่งพันห้าร้อยสิบสองเคยเห็นเป็นเหรียญกลมนั่งเต็มองค์
ใช่ ใช่ใช่
เขียนว่าวัดแหลมสอเนาะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นหลวงพ่อก็อยู่กับท่าน
อยู่ ตอนนั้นหลวงพ่อไปอยู่ ที่สวนโมกข์ที่สี่ปี
ส่วนโมกนี่คือ
สวนโมกขยา
พระพุทธทาสครับ
พุทธทาสเลย
อ๋อหลวงพ่อท่านหลวงพ่อเรียนกับท่านพุทธทาสด้วยไปไปปฏิบัติ
ไปอยู่ที่พุทธทาสอยู่สี่ปี
ครับ
แล้วก็กลับมาช่วย ท่าน
ครับ
มาช่วยท่าน สร้างพระธาตุองค์ใหม่เนี่ยจนสำเร็จ
ครับ
สำเร็จแล้วก็ท่าน กลับไปอยู่ที่วัดเขาเล่
ครับ
พอปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าท่านก็มรณภาพ
อ๋อ ท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ใช่
วิชาอาคมของท่านเนี่ยที่หลวงพ่อได้ทราบเก่งและโด่งดังเนี่ยมีมีประมาณแบบไหนครับ
อิติปิโสแปดทิศ
อ๋อ ยันอิติปิโสแปดทิศ
มีไหม
ที่อ่าเหมือนยันเกาะเพชรไหมฮะ
เออ
ใช่ไหมอีละอ่าที่เป็นวันวันทั้งเจ็ด
ใช่ ยันเกราะเพชร นั่นแหละนั่นแหละฮะ
เป็นคาถาหัวใจอะไรนะครับ
ไม่ใช่เกราะเพชร
เป็นยันเกาะเพชร
เออ
แสดงว่าหลวงพ่อแดงเนี่ย
นี่มันเกราะเพชร
พุทธคุณที่เอาชาวบ้านเอาไปใช้เนี่ยคงกระพัน
นี่แน่นี่
เหนียว
ก็คือคือเกราะเกราะเพชรนี่นะเกราะเพชรเลย
อ๋อเกาะเพชร
นั่นก็เหมือนกับว่า อ่าเป็นกำแพงแก้ว
กำแพงแก้วล้อมตัว
ล้อมล้อมล้อมรอบ
สมัยก่อนเนี่ยเขามาขอของวัตถุมงคลอะไรทำไมถึงมากราบหลวงพ่อแดงกันอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนนะเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่หนึ่งหนึ่งเส้นผม
ครับ
ทำเป็นลูกอม
อ๋อทำเป็นลูกอม
กลมๆส่งให้เขา
ครับ อ๋อให้กับมือเอาหมายถึงว่าลูกปั้นลูกอมแต่ก่อนไม่มีเหรียญก็แจกเป็นลูกอม
แต่ไม่มีไม่ในลูกอม
มีเกศา
มีเกศาอย่างเดียว
อ๋อมีเกศาอย่างเดียวพยัญมีไหม
พระยันมี
นี่นะครับก็เป็น ภาพของหลวงพ่อแดงนะครับติดโส
นี่นี่นี่กรอบกรอบใหญ่กรอบใหญ่
ยันตรงนี้เรียกว่ายันอิติปิโสแปดทิศ
อืม
แสดงว่าหลวงพ่อก็เรียนมาเหมือนกัน
ใช่
ยากไหมหลวงพ่อ
ยากจริง โอ้คนไม่มีสมาธิทำไม่ได้แล้ว
จิตต้องได้ก่อน
ต้องฝึกจิตก่อน
เรามาดูนะครับนี่คือยันของหลวงพ่อแดงนะครับซึ่งเป็นรูปถ่ายแล้วก็พระธาตุเจดีย์ที่
มีเจดีย์สององค์นี่องค์องค์เดิม
ที่ท่าน องค์เดิมคือฝั่งนี้
องค์ คือสีขาว
ครับองค์เดิมคือสีขาว
เออนี่องค์ใหม่
ส่วนพระธาตุเจดีย์ใหม่ตะกี้ที่เราไปถ่ายดูกันนี่
เออ
องค์ใหม่ซึ่งบูรณะตอนนั้นหลวงพ่อก็อยู่
อืม
นะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นยันเนี่ยเป็นพยัญอิติปิโสแปดทิศ
เพื่อยันลงท่าน เออ
นะครับซึ่งจริงๆเมื่อสักครู่เราถามหลวงพ่อหลวงพ่อ จริงๆแล้วก่อนที่จะเรียนวิชากับหลวงพ่อแดงครอบครูไหมหมายถึงว่าท่านจะครอบครูให้ไหม
มันก็ไม่ครอบอ่ะ
ท่านจะสอนเลยแต่ว่าจิตต้องได้ก่อน
สอนเลย ใจต้องทำความจิตได้กายก่อนก่อนจากท่านดับเนี่ย
ก่อนจะก่อนจะมรณภาพเนี่ย
พอท่านมรณภาพวันเดียว
วันเดียว
อืมมันก็
ก็คือปกติเลยสิ
สองวันนี้ นี่นี่คือรูปสุดท้ายที่ท่านท่าน อนุญาตให้อาตมาฉายเอาเก็บเอาไว้
ตอนนั้นไม่ได้แบบมีอาการป่วยไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่มีอ่ะไม่มีสบายดีแล้วก็มาหามาขวากพระธาตุองค์นี้ไว้
ครับหลวงพ่อ
กับอาตมา
ครับ
ก็ กับองค์นี้ไว้นะ แล้วก็บอกว่าคุณอย่าไปไหนนะคอยดูคอยแลองค์พระธาตุนี้ไปไหนก็อย่าไปให้นานๆให้เป็นห่วงวัดบ้าง
อืม ครับ
ถ้าดีคุณต้องต้อง ขออนุญาตสร้างวัดเสียก่อน
เพราะตอนนั้นยังไม่ได้เป็นวัดเหรอ
จึงจะไปได้ ยังไม่ได้เป็นวัดเพิ่งเป็นตรงวันนี้
ตอนนั้น
ต้องเพิ่งเป็นวัดเมื่อสองปีที่แล้วนี่
อ๋อ อ๋อเพิ่งเป็นวัดเมื่อสองปีที่แล้วเองจริงๆก่อนหน้านี้เป็นพระธาตุเจดีย์วัดแหลมสอ
ใช่ ใช่ ใช่
นี่คือรูปถ่ายตะกี้ที่เราให้ดูกันก็คือรูปถ่ายที่ก่อนมรณภาพซึ่งหลวงพ่อเนี่ยฝากกับหลวงพ่อปัจจุบันไว้ว่าให้มาหาคนมาถ่ายรูปไว้เขาบอกว่าบิณฑบาตสองที่มีคนเห็นพร้อมกันนี่เรื่องจริงไหม
<laughs> ก็เขา
เขาว่ากัน
หลวงพ่อไม่เห็นหลวงพ่อไม่กล้าพูดหรอกแต่เขาพูดกันมาอย่างนั้น
เออเขาพูดกันมาอย่างนั้นก็ต้องมีคนเห็นแล้วแหละ
ใช่ ใช่
ถามว่าหลวงพ่อแดงวาระจิตท่านสูงแน่นอนครับ
ใช่
แล้วทำไมเขาถึงเอาเรือใบมาแก้บนงั้นล่ะ
ท่านเองเนี่ยนะเติบเมอมากับเรือ
อ๋อท่านโตมากับเรือ
ใช่ตั้งแต่เป็นเด็ก
ครับ
อยู่กับพ่อตั้งแต่เล็กเด็กเมื่อก่อนเด็กไม่ได้เข้าโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ท่านจับใส่เรือ
ครับ
แล้วก็พาลูกชายคือ
ไปเรือด้วย
เด็กชายแดงเนี่ย
อืม
ใส่เรือ แล้วก็พอโตขึ้นมาหัดท่านจับหางเสือ
อ๋อ
<laughs> ท่านก็ชอบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ขอพรไหว้สำเร็จเอาเรือมาถวาย
อืม ทีนี้พอเรือพอท่านบวชก็โอ้ต่อเรือเอง
ท่านก็ทำเรือเองเหมือนกัน
เออ ทำใบเองทำอะไรเองทุกอย่าง
ขอบพระคุณหลวงพ่อครับกราบกราบนมัสการหลวงพ่อที่ให้ข้อมูลแล้วก็ประวัติหลวงพ่อแดงบางส่วนซึ่งจริงๆคนข้างนอกเนี่ยปัจจุบันยังไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่มีสู่ออกสู่โลกโซเชียลวันนี้ผมได้มาทำและมีโอกาสได้มาคุยกับพระอาจารย์นะครับซึ่งยังไงก็กราบนมัสการอีกครั้งครับ
เจริญพร เจริญพร เจริญพรเจริญพรกาโลโกกาโนโนโกกาโลกัสสันโสติภะกยังสุขังภะลัง
ได้คุยกับเจ้าวาดเมื่อสักครู่ก็บอกว่าถ้ามีบุญเนี่ยจะได้ขึ้นมาข้างบนซึ่งมาไหว้พระเจดีย์องค์เก่านะครับที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะเจอรูปเหมือนรูปหล่อของหลวงพ่อแดงครับแห่งวัดแหลมสอตรงนี้นะครับซึ่งบางท่านอาจจะไม่เคยมาเนาะเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับเงียบๆไม่มีผู้คนนะครับใครแวะผ่านมาก็มากราบได้ที่นี่นะครับจากที่เราได้เดินทางไปที่วัดแหลมสอนะครับไปทำประวัติหลวงพ่อแดงผมก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดแจ้งนะครับของหลวงพ่อพริ้งวัดแจ้งแห่งเกาะสมุยนะครับซึ่งพระครูอรุณกิจโกศลเนี่ยท่านก็อยู่ในสงครามอินโดจีนเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าในยุคนั้นนะครับท่านสร้างพระเหรียญรุ่นแรกเอาไว้ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองแดงซึ่งราคาปัจจุบันเล่นหากันสูงแล้วนะครับราคาหลายๆหมื่นบาทถึงหลักแสนถ้าเป็นสภาพสวยๆซึ่งพระของท่านเนี่ยสร้างไว้ก็มีหลายแบบนะครับเป็นพระเนื้อผงว่านก็มีนะครับเป็นพระเนื้อประหลอดก็มีซึ่งหลวงพ่อพริ้งเนี่ยท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชาจากทางเกจิคณาจารย์ในยุคเก่านะครับซึ่งเป็นเกจิดังอีกหนึ่งองค์ที่ผมขอเชิญชวนทุกท่านให้เดินทางมาไหว้ได้ที่นี่ได้เลยนะครับที่วัดแจ้งเกาะสมุยแห่งนี้ก็จะมีรูปเหมือนรูปบูชารูปเคารพนะครับที่อยู่ในลักษณะด้านข้างผมแบบนี้นะครับ ยังไงวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ ด้านหลังของเรานะครับ ก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์องค์เก่าที่อยู่ด้านบนเหนือภูเขานะครับ อยู่ในบริเวณวัดแหลมสอนี่แหละนะครับ ซึ่งใครที่แวะผ่านไปผ่านมาที่จังหวัดสมุยนะครับ ก็อย่าลืมมากราบหลวงพ่อแดง ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์จังหวัดประจำสมุยเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่านะครับที่นี่ก็มีบรรยากาศที่เป็นทะเลล้อมรอบนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับ